ค่ำวันพฤหัสบดีที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สโมสรโรตารีสาทรภาค สามสามห้าศูนย์ จัดงาน แฟมิลี่ไนท์ ลอยกระทงหลงวัน ที่บ้านของอดีตนายกพรวิภาเสนีประกรณ์ไกร หมู่บ้านเลคไซด์วิลล่าหนึ่ง กรุงเทพมหานคร เป็นการพบปะสังสรรค์ครอบครัวชาวโรตารีสาทรที่ว่างเว้นไปนาน จากสถานการณ์โควิด บรรยากาศแบบสบายๆ ที่บ้านสวยริมเลค อาหารรสเลิศ ร่วมร้องเพลง อวยพรวันเกิดสมาชิกที่เกิดเดือนนี้ ร่วมลอยกระทง และรำวงร่วมกัน โรตารีขับเคลื่อนด้วยกิจกรรมมิตรภาพ เพียงพบปะพูดคุย ร้องเพลงร่วมกัน สนิทสนมผูกพัน ร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์มาร่วม สามสิบ ปี มิตรภาพชาวโรตารี สิ่งดีๆในสังคม เรื่องเก่าเล่าได้ตลอดไป เล่าเมื่อไรก็สนุกเมื่อนั้น
มวลมิตรโรทาเรียนก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งนะคะที่เราได้มาสังสรรค์เฮฮาร่วมกัน ในบ้านอันแสนจะสวยของพี่พรวิภาวิวสวยมาก วันเกิดของท่านนายก thanongsak นายกวุ่นของเรา ก็ขอให้สุขกายสบายใจ แข็งแรง ธุรกิจการค้าการงานก็เงินทองไหลมาเทมานะคะทำสิ่งใดก็สำเร็จรุ่ร่วงสมดังความประสงค์ทุกประการ
อบอุ่นที่สุดสำหรับผมอยู่เสมอนะครับ ไม่ว่าจะห่างไปบ้างอะไรไปบ้างไปทำงานพวกงานภาคยังไงก็ต้องกลับมาบ้านสมซานกลับมาตายรังอยู่เสมอนะครับ ขอบคุณมากๆที่ยัง honor กันอยู่ตลอดเวลาครับ และยังอยู่ตลอดครับ
ชอบหนีเที่ยว
ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ
ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝัน
จะช่วยสร้างสรรค์สังคมคนดี
โรตาเรียนมีเพื่อนทั่วโลก
โรตาเรียนมีเพื่อนทั่วโลก
มิตรภาพอุดมการณ์เดียวกัน
มิตรภาพอุดมการณ์เดียวกัน
ส่งเสริมความเข้าใจกัน
ส่งเสริมความเข้าใจกัน
ทำบุญร่วมกันทั่วโลกยินดี
ทำบุญร่วมกันทั่วโลกยินดี
รำวงรำวงโรตารี
รำวงรำวงโรตารี
กุศลเรามีที่ได้มาเจอกัน
พี่
น้องต้องร่วมใจกัน
พี่น้องต้องร่วมใจกัน
กิจกรรมสร้างสรรค์บริการเหนือตน
กิจกรรมสร้างสรรค์บริการเหนือตน รำวงรำวงโรตารี
รำวงรำวงโรตารี
เรามีที่ได้มาเจอกัน
กุศลเรามีที่ได้มาเจอกัน
พี่น้องต้องร่วมใจกัน
พี่น้องต้องร่วมใจกัน
กิจกรรมสร้างสรรค์บริการเหนือตน
กิจกรรมสร้างสรรค์บริการเหนือตน
รำวงรำวงโรตารี
รำวงรำวงโรตารี
กุศลเรามีที่ได้มาเจอกัน
กุศลเรามีที่ได้มาเจอกัน
พี่น้องต้องร่วมใจกัน พี่น้องต้องร่วมใจกัน
กิจกรรมสร้างสรรค์บริการเหนือตน
กิจกรรมสร้างสรรค์บริการเหนือตน